เอ่ยในวันพระชนะมารด้วยธรรม ใส วันธรรมชัยบริสุทธิ์พุทธศาสนา จุดเริ่มต้น ภารกิจ ขยายธรรมัง เพื่อคุ้มครองโลกาด้วยธรรมกาย ขอ อัญเชิญกากาสาวพัดอันประเสริฐถวายทานอันเลิศประเสริฐ หลายถวายทานด้วยเลื่อมใส ทั้งใจกาย เผยเสบียงแผ่ขยายทำอำ ภัย ขอผลบุญ หนุนนำทำพระพุทธ โปรดมนุษย์ให้ถึง พระแก้ว ใส ให้โลกาประสบสุข ตลอดไป